สังขยาใบเตยสูตรนี้เอาไว้จิ้มกับขนมปังนึ่งหรือราดหน้าบนขนมปังปิ้งก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้ก็มีไม่กี่อย่างเองค่ะ ตูนเขียนสูตรไว้ให้ที่ description นะคะ
ขั้นตอนการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ แค่ให้เราเอาส่วนผสมทุกอย่างค่ะ ใส่ผสมรวมกันในหม้อก่อน เริ่มแรกตูนจะใส่ไข่ไก่เป็นอันดับแรกค่ะ จากนั้นตีเขาให้แตกนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ ต่อด้วยนมข้นหวาน นมข้นจืด น้ำตาล แล้วก็เกลือค่ะ
สำหรับขั้นตอนการเตรียมน้ำใบเตยที่จะใช้ในสูตรนะคะ ให้ใช้ใบเตยสดประมาณ ห้า ใบค่ะ ปั่นกับน้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม จากนั้นเราก็กรองแล้วก็เอาน้ำใบเตยเข้มข้นนั้นๆออกมาใช้ได้เลยค่ะ
แอบบอกเทคนิคให้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าอยากให้สังขยาใบเตยของเรามีสีเขียวสวยโดยที่ไม่ต้องใส่สีผสมอาหาร ตอนที่ปั่นน้ำใบเตยค่ะ ให้เด็ดดอกอัญชันใส่ลงไปด้วยสักประมาณสองดอกนะคะ สีฟ้าของดอกอัญชันจะช่วยขับสีเขียวของใบเตยให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ใส่แป้งข้าวโพดต่อเป็นอันสุดท้ายนะคะ
ก่อนนำขึ้นตั้งไฟให้เพื่อนๆเช็คสักนิดนะคะ ว่าน้ำตาลและแป้งข้าวโพดนั้นละลายหมดแล้วค่ะ
วันนี้เราจะกวนสังขยาโดยการใช้วิธีรองน้ำนะคะ ให้เพื่อนๆหากระทะใบที่ใหญ่กว่าหม้อที่เราผสมสังขยาเมื่อสักครู่มาหนึ่งใบค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ตั้งแก๊สค่ะ จากนั้นนำหม้อสังขยาที่เราผสมเมื่อสักครู่ค่ะ วางซ้อนลงไปอีกที ใช้ตะกร้อมือกวนสังขยาเรื่อยๆนะคะ ให้กวนตลอดนะ เนื้อจะได้เนียนค่ะ วิธีการสังเกตว่าสังขยาได้ที่แล้วนะคะ เราจะเห็นว่าเนื้อสังขยาค่ะ มีความใสมากขึ้นค่ะ แล้วก็เห็นรอยตะกร้อที่เรากวนชัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าสังขยาใช้ได้แล้วนะ เสร็จแล้วยกลงจากเตาเลยค่ะ ใส่เนยจืดที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ คนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้สังขยาจะมีความมันเงามากขึ้นค่ะ กวนต่ออีกสักพักให้เนื้อเนียนขึ้นเนียนขึ้นนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สังขยาใบเตยหอมของเรา สีสวยเนื้อเนียนน่าทานอยู่นะคะ จัดเสิร์ฟใส่จานกินกับขนมปังนึ่งขนมปังปิ้งได้หมดเลยค่ะ แต่แอบกระซิบบอกนิดนึงนะคะ สังขยาทำแล้วให้เก็บทิ้งไว้หนึ่งคืนนะ กินวันรุ่งขึ้นนะคะ จะอร่อยกว่า เวลาจัดเสิร์ฟตักสังขยาใส่ถ้วยแล้วโรยหน้าด้วยนมข้นจืดสักนิดนึงนะคะ จะดูน่ากินมากขึ้นค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำขนม แล้วก็มีความสุขกับการกินขนมนะ